โรงเรียนบ้านหนองกุงวันดีประชาสรรค์ขอนำเสนอผลการดำเนินงานเพื่อรับการประเมินการประกันคุณภาพการศึกษาภายนอกระดับปฐมวัยและระดับขั้นพื้นฐานดังต่อไปนี้การจัดการศึกษาระดับปฐมวัยมาตรฐานที่หนึ่งด้านคุณภาพของเด็กปฐมวัยโรงเรียนมีระบบในการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยโดยมุ่งเน้นให้เด็กได้รับการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมการพัฒนาพัฒนาการตามวัยอย่างรอบด้านทั้งด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญารวมทั้งเด็กทุกคนมีการเจริญเติบโตอย่างสมวัยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีสุขภาพจิตที่ดีซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาพบว่าจากการประเมินพัฒนาการของผู้เรียนทั้งสี่ด้านโดยประเมินจากนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองและสามจำนวน ยี่สิบสาม คนพบว่าด้านที่หนึ่งด้านร่างกายนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองและสามจำนวน ยี่สิบสาม คนมีผลการประเมินพัฒนาการโดยรวมคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ด้านที่สองด้านอารมณ์จิตใจนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองและสามจำนวน ยี่สิบสาม คนมีผลการประเมินพัฒนาการโดยรวมคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ด้านที่สามด้านสังคมเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองและสามจำนวน ยี่สิบสาม คนมีการประเมินพัฒนาการโดยรวมคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ด้านที่สี่ด้านสติปัญญาเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองและสามจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนมีผลการประเมินพัฒนาการโดยรวมคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นอกจากนี้ยังส่งผลให้ตัวแทนนักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่สามได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกิจกรรมสร้างภาพด้วยการฉี่ตาดปะกระดาษปฐมวัยระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสามในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรฐานที่สองด้านการบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยโรงเรียนมีระบบบริหารจัดการศึกษาสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยที่เป็นไปตามกระบวนการวันดีโมเดลและแนวการบริหารจัดการองค์กรโดยยึดหลักของสวอตให้มีความปลอดภัยโดยมาตรการรักษาความปลอดภัยภายในสถานศึกษามีห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กมีมุมเล่นมุมสื่อการเรียนรู้และมุมอื่นๆอย่างหลากหลายพร้อมทั้งให้เด็กทุกคนได้เข้าไปเรียนรู้และเล่นอย่างเพลิดเพลินครูและผู้บริหารมีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถเข้าใจบริบทของสภาพแวดล้อมและการจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยให้พร้อมใช้น่าอยู่น่าเรียนรู้รวมทั้งการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัยยังมีการสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัยให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการศึกษา แผนยุทธศาสตร์ของชาติ และเป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย โดยจัดประชุมผู้ปกครอง และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาในทุกภาคเรียน สนับสนุนสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ แก่ครูผู้สอน นำไปใช้ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อพัฒนาเด็ก ส่งผลให้เด็กปฐมวัย ได้รับการพัฒนาในทุกด้าน ตลอดจนการสร้างความเชื่อมั่นในการบริหารจัดการการศึกษา จนเป็นที่ยอมรับและพึงพอใจของผู้ปกครองและชุมชน มาตรฐานที่ สาม ด้านการพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เด็กปฐมวัย ครูปฐมวัย มีความรู้ ความสามารถในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ระดับปฐมวัย โดยมีแผนการจัดประสบการณ์ที่อิงตามหลักสูตรสถานศึกษา ในการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย สามารถจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ และโครงการที่ส่งเสริมพัฒนาการเด็กได้อย่างครอบคลุมทุกด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ทำให้เด็กได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพ และได้รับการจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่ดี เด็กมีความสุขในการเรียนรู้ สนุกกับการเล่น และได้รับการพัฒนาทักษะอื่นๆ ตามพัฒนาการช่วงวัย รวมไปทั้งการได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร ผู้ปกครอง ชุมชน ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย มีการจัดกิจกรรมที่มอบความรู้ให้แก่ผู้ปกครอง โดยได้รับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญในการส่งเสริม พัฒนา พัฒนาการเด็กปฐมวัยอย่างรอบด้าน ทำให้ผู้ปกครองทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจ การดูแลเด็กปฐมวัยได้อย่างถูกต้อง สามารถช่วยเหลือครูเป็นอีกกำลังสำคัญในการพัฒนาเด็กปฐมวัยไปพร้อมกันกับสถานศึกษาได้เป็นอย่างดี ตลอดจนการได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากหน่วยงานอื่นและสถานศึกษาในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในห้องเรียน ทั้งสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ เครื่องมือของเล่นที่พร้อมให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ รวมทั้งการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอของครู เพื่อพัฒนาความรู้และทักษะใหม่ๆ ที่ทันต่อสภาวะการปัจจุบัน เทคโนโลยีทันสมัย และการสร้างนวัตกรรมในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองกุงวันดีประชาสรรค์ได้จัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งเน้นพัฒนาส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณธรรม และจริยธรรม มีความสามารถด้านวิชาการเต็มศักยภาพ ด้วยทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยครูผู้สอนมืออาชีพ พร้อมทั้งสร้างวัฒนธรรมที่ดีขององค์กร ควบคู่ไปกับการมีส่วนร่วมของชุมชน โรงเรียนบ้านหนองกุงวันดีประชาสรรค์มีการประเมินตนเองตามคุณภาพมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามมาตรฐานดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านหนองกุงวันดีประชาสรรค์พัฒนาคุณภาพของผู้เรียนตามกระบวนการ Active Learning โดยใช้วันดีโมเดลเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ดังต่อไปนี้ ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียน มีทักษะความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดในแต่ละระดับชั้น ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม เชื่อมโยงองค์ความรู้และประสบการณ์ มาใช้ในการสร้างสิ่งใหม่ๆอย่างหลากหลาย ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีการส่งเสริมศักยภาพทางคณิตศาสตร์ สู่ความเป็นเลิศ โดยใช้กิจกรรม เอ แมท ที่มีพื้นฐานจากการฝึกคิดเลขเร็ว ส่งผลให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด จาก แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยผู้เรียนมีผลการเรียนในภาพรวม แต่ละรายวิชาในระดับ สาม ขึ้นไป ซึ่งคิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดเก้าสี่ จากจำนวนนักเรียนทั้งหมด ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดคำนวณ สามารถสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจได้ ทั้งผ่านการพูดและการเขียน มีค่านิยมที่ดีตามสถานศึกษากำหนด พร้อมทั้งการมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์อันดีงาม ผู้เรียนมีการแสดงออกทางอารมณ์อย่างเหมาะสมในแต่ละช่วงวัย สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีสุขอนามัยที่ดี และรู้จักรักษาความสะอาดของร่างกายตนเอง มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจชัดเจน สอดคล้องกับสภาพปัญหา และกำหนดความต้องการในการพัฒนาโรงเรียน ตามแผนการศึกษาแห่งชาติ นโยบายการปฏิรูปการศึกษา บริบทโรงเรียน และความต้องการของชุมชน เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง ได้มีการวางแผนประชุมร่วมกัน รับทราบแนวทาง เพื่อนำไปสู่การทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อจัดสรรทรัพยากร และงบประมาณ ในการดำเนินงาน โรงเรียนมีการพัฒนางานบริหารงานวิชาการ โดยเน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา ร่วมกันจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา กำหนดเป้าหมายในการพัฒนาวางแผนการเรียนการสอน วางแผนการจัดการวัดและประเมินผล มีกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ในการเก็บข้อมูลและแก้ไขปัญหาต่างๆ การนิเทศในชั้นเรียน โดยจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สนับสนุนและพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญในด้านวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมให้มีบรรยากาศที่ดี สะอาด สะดวก เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและชุมชน โดยใช้ชุมชนเป็นฐานในการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา มีการปรึกษาหารือและร่วมกันวางแผนงานกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้การบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานศึกษาได้ดำเนินงานบรรลุตามค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ทุกภารกิจงาน มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านหนองกุงวันดีประชาสรรค์มีการดำเนินงานในการจัดกระบวนการการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการวางแผนงานตามขั้นตอนการปฏิบัติงาน พี ดี ซี เอ ภายใต้กระบวนการ วันดีโมเดล ครูผู้สอนสามารถจัดกระบวนการเรียนการสอนให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ครูผู้สอนมีวิธีการและรูปแบบการสอนที่หลากหลาย ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน มีการเรียนรู้แบบร่วมมือ ใช้ระบบเพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อนคู่คิด สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความมีอิสระ และความท้าทาย ครูผู้สอนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้เรียน สร้างห้องเรียนเชิงบวก มีการเสริมแรง และสอดแทรกเทคนิควิธีการต่างๆ ที่เร้าความสนใจของผู้เรียน มีการจัดทำกระบวนการ พี แอล ซี สำหรับครูผู้สอน ร่วมกันหาแนวทางในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้ก้าวหน้า จากการร่วมมือร่วมใจของผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ส่งผลให้เกิดผลงานที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรื่องจากภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การคิดเลขเร็ว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงสากลประเภทหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ Crossword ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง เหรียญทอง เกมต่อสมการคณิตศาสตร์ รุ่นมัธยมศึกษาตอนต้น รายการพญาแล วี ที อี เอ Championship Award สองพันยี่สิบสาม ระดับประเทศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สอง การต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ รุ่นมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันกีฬาทางวิชาการ โรบินสันคิดเลขเร็ว ชิงแชมป์ประเทศไทย Champion of Nation สองพันยี่สิบสาม Spelling Bee การต่อสมการคณิตศาสตร์ การต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ชิงถ้วยเกียรติยศ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ส่วนภูมิภาค การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ ระดับประถมศึกษาตอนปลาย เนื่องในวันศึกษาศาสตร์ และนวัตกรรมการศึกษา เปิดโลกวิชาการ และการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ คณะศึกษาศาสตร์ และนวัตกรรมการศึกษา มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์